iOS สิบเจ็ด เหมือนกัน แต่นี่คือความเหมือนที่แตกต่างสำหรับผู้ใช้งาน VoiceOver นะครับผม สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ วันนี้ขอมานำเสนอเรื่องราวละกัน เผื่อบางคนจะเจอความเหมือนที่แตกต่างของ iOS สิบเจ็ด นะครับผม ที่อาจจะเป็น สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดสองจุดศูนย์จุดสาม เหมือนกัน อ่ะ ตอนนี้ผมลองไปที่ศูนย์ควบคุม
กำลังบันทึกเสียงอยู่ปุ่มรายการบนแท็กกำลังบันทึกเสียงอยู่ปุ่มศูนย์ควบคุม
อ่าเนี่ยนะครับ อ่ะ ผมเข้าศูนย์ควบคุมนะครับ
โหมดเครื่องบินปุ่มสวิตช์เปิด
อ่ะโหมด
แต่สองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมเพิ่ม
เครื่องบินอ่า คือเมนูตรงเนี้ย ถ้าเพื่อนๆที่ อ่า ใช้เมนูภาษาไทยก็จะเจอโหมดเครื่องบิน
ข้อมูล cellular ไม่ให้เลือกปุ่มสวิตช์
ข้อมูล cellular
Wi-Fi อิบลูทูธปุ่มสวิตช์ปิด
Wi-Fi Bluetooth
เสียง AirPlay ปุ่ม
เสียง AirPlay
ตัวควบคุมสื่อ iPhone เซ็กซ์ยาเรสแทร็กก่อนหน้าไม่ให้เลือกปุ่มเล่นปุ่มแทร็กถัดไปล็อกไม่ให้หมุนปุ่มสวิตช์เปิด
ตัวควบคุมสื่อ แท็กก่อนหน้า ล็อกไม่ให้หมุน
แต่สองครั้งการสะท้อนภาพหน้าจอปุ่ม
การสะท้อนภาพหน้าจอ
แต่สองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงความสว่าง ศูนย์เปอร์เซ็นต์สามารถปรับได้
ความสว่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
อ่ะ อันนี้คือเครื่อง iPhone เครื่องที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามา iPhone เครื่องที่สอง ที่เป็น iOS สิบเจ็ด เหมือนกัน อ่ะ
สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาที
ปึ๊บ
ข้อความไม่ได้อ่านสองข้อความ
แล้วผมจะลองเข้าไปที่ศูนย์ควบคุมเหมือนกัน
ศูนย์ควบคุมโหมดเครื่องบินปุ่มสวิตช์ปิด
อ่ะ อ่ะ ก็โหมดเครื่องบินเหมือนกัน
แต่สองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมเพิ่มข้อมูล cellular ปุ่มสวิตช์เปิด Wi-Fi อีคอร์บลูทูธปุ่มสวิตช์เปิดแต่เสียง
ข้อมูล cellular Wi-Fi Bluetooth
AirPlay ปุ่ม
เสียง AirPlay
ตัวควบคุมสื่อ iPhone แทร็กก่อนหน้าไม่ให้เลือกปุ่มเล่นปุ่ม
อ่า แต่ก่อนหน้า เล่น
แทร็กถัดไปไม่ให้เลือกปุ่มล็อกปุ่มสวิตช์เปิด
ก็เหมือนกัน อ้าว
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่าตัวควบล็อกปุ่มสวิตช์เปิด
ล็อก
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
แต่ถ้าเป็นเครื่อง เครื่อง เครื่องแรก
การสะท้อนภาพหน้าจอล็อกไม่ให้หมุนปุ่มสวิตช์เปิด
ล็อกไม่ให้หมุน
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ดังนั้นเครื่องไหนอ่านดีเป็นคำว่าล็อกไม่ให้หมุน ก็ ก็ ก็สบายตัวไป แต่ถ้าเครื่องไหนอ่านเป็นคำว่า
ริงเงอล็อกปุ่มสวิตช์เปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่าริงเงอล็อกปุ่มสวิตช์เปิด
ล็อก เนี่ย ก็คือล็อกไม่ให้หมุนนะครับเข้าใจตรงกันเนาะ
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เมนูนี้ในเครื่องที่หนึ่ง
การสะท้อนล็อกไม่ให้หมุนปุ่มสวิตช์เปิด
กับเมนูนี้
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ในเครื่องที่สอง
ริงเงอล็อกปุ่มสวิตช์เปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ล็อกปุ่มสวิตช์เปิดหรือปิดเนี่ย คือเมนูเดียวกัน ส่วนเมนูต่อไป
การสะท้อนภาพหน้าจอปุ่ม
การสะท้อน
แต่สองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมเพิ่มเติม
ภาพหน้าจอ อันเนี้ย
ริงเงอปุ่มสวิตช์ปิด
อะไรลิงเงอลิงเงออะไรเนี่ย
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เออ คืออันเนี้ยก็คือการสะท้อนภาพหน้าจอนะครับ ยังมีอีกหลายๆเมนู เช่นพวกการบันทึกหน้าจอ ก็ ก็ชื่อ เอ่อ อย่างเช่น ถ้าการบันทึกหน้าจอของ iPhone เครื่องที่มันไม่ยอมแปลเนี่ย
เบสสเตทปุ่ม
เนี่ย base
แต่สองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมนวดแกนเบสสเตทปุ่ม
<laughs> อะไรเนี่ย base state
แต่สองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการเพิ่มเติมไม่มีการทำงาน
คือ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เป็นความเหมือนที่แตกต่าง แต่เราเข้าใจตรงกันแล้วกันว่า เมนูที่เคยอยู่ตัวไหน อย่างเช่น เจอล็อกแล้วปัดขวาสองที
ความสว่าง ศูนย์เปอร์เซ็นต์สามารถปรับได้การล็อกไม่ให้หมุนปุ่มสวิตช์เปิด
ก็จะเนี่ย ล็อกไม่ให้หมุนปุ๊บปัดขวาสองที
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างการความสว่าง ศูนย์เปอร์เซ็นต์สามารถปรับได้
ก็จะเจอความสว่างนะครับ ดังนั้นใครหาล็อกไม่ให้หมุนนะ
การล็อกไม่ให้หมุนปุ่มสวิตช์เปิด
แล้วเจอแค่คำว่า ล็อกอย่างเงี้ย
Wi-Fi ลักปุ่มสวิตช์เปิดแต่สอง
ล็อกปุ่มสวิตช์เปิดเนี่ยครับ
ริงเงอความสว่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามารถปรับได้
อ่าดูที่ความสว่างก็ได้แล้วปัดซ้ายสองที
ใช้หนึ่ง ริงเงอลักปุ่มสวิตช์เปิดแต่สองครั้งเพื่อระหว่าง
ใครที่จะล็อกแนวการหมุนแนวตั้งให้อยู่ในแนวตั้งเสมอ ก็หาคำว่า
ริงเงอลักปุ่มสวิตช์เปิด
ล็อกล็อกปุ่มล็อกหรือล็อกเนี่ยปุ่มสวิตช์ให้เคาะให้เปิดนะครับ ก็เอาเป็นว่าความเหมือนที่แตกต่างหลายคนงงกันไม่ต้องงงครับอาจจะเป็นในส่วนของผมก็ยังงงเลยครับสองเครื่องผมก็ยังไม่เหมือนกันเลย แล้วก็เจอกับเพื่อนๆสมาชิกหลายๆคนเหมือนกันที่บางคนก็แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแบบ
การสะท้อนล็อกไม่ให้หมุนปุ่มสวิตช์เปิด
แบบนี้กับบางคนก็เป็นล็อกอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเมนูที่อยู่ในศูนย์ควบคุมที่ยังแปลไม่สมบูรณ์นะครับก็เอาเป็นว่าใครเจอแบบนี้ก็ปรับตัวกันในช่วงต้นๆที่เขายังมีการอัปเดตกันอยู่และในช่วงวันที่ยี่สิบกว่าเนี่ยก็จะออก
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
สิบเจ็ดจุดหนึ่ง มาแล้วก็รอการอัปเดตแก้ไขปรับปรุงกันไปดูซิว่าจะหายหรือไม่อย่างไรนะครับโอเควันนี้ก็เหมือน นำมาบอกเล่าให้ฟังกันสำหรับใครที่เจอแบบนี้ไม่ต้องกังวลครับมีคนเป็นเหมือนคุณแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ว่าเอ้เมนูชื่อนี้แหละคือชื่อเดียวกันกับล็อกไม่ให้หมุนคือล็อกอ่าหรือเมนูอื่นๆเนี่ยก็ลองอาจจะต้องเปรียบเทียบกับเครื่องของเพื่อนที่เขาอ่านปกตินะครับกับ ฟีเจอร์วันนี้มาแต่เสียงเนาะเป็นรูปแบบของเสียงอย่างเดียวให้เพื่อนๆที่ เป็นเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้งาน VoiceOver บน iOS สิบเจ็ด ได้มาเรียนรู้ความแตกต่างที่มันเหมือนกันนะกับเมนูเดียวกันแต่ทำไม แปลเป็นไทยกับไม่ยอมแปลให้อืมโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วครับกับผมสิทธิโชคนะครับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผมใครที่ติดปัญหาเรื่องของ ไอ ที ก็ กดที่หมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งสี่เมนูหลักกดเก้านะครับย้ำนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับแล้วก็งดเว้นการให้บริการในวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันที่สมาคมกำหนดนะครับวันนี้ผม มาแบ่งปันความรู้ขอบคุณที่ติดตามครับลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม
ไฟหน้า